ตอนนี้สถานการณ์ยางพาราในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพ วิกฤตนะฮะคือราคายางนี่ได้ตกต่ำกว่าต้นทุนการผลิตของชาวสวนยาง ซึ่งไม่น่าจะต่ำกว่านี้และเป็นอัตราการลงของราคาซึ่งรวดเร็วมากตั้งแต่เดือนเมษายนปีนี้นะครับ ก็ลงมาจนแทบจะ เหมือนกับจะว่าโอกาสในราคายางกลับขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะ ลำบากนะครับในระยะอันสั้นครับ
สำหรับสต็อกยางพาราในประเทศไทยแล้วก็สต็อกยางพาราในตลาดโลกเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วตัวสต็อกยางพาราในประเทศไทยและตลาดโลกเนี่ยเคยอยู่ในจุดที่สูงสุดก็คือเมื่อเดือนธันวา ปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นทั่วโลกได้คาดการณ์ว่ามีสต็อกยางเหลืออยู่ประมาณ3ล้านตัน แต่ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือว่ายังมองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็ยัง มีการผลิตที่มากกว่าการต้องการใช้ แต่ในสภาพของความเป็นจริงเนี่ยหลังจากที่ราคายางมันตกต่ำเนี่ย การผลิตของโลกนี่ก็ได้ลดลงเป็นลำดับนะครับแต่เราก็จะได้เห็นว่าถึงแม้ว่าการผลิต ยางพาราของโลกได้ลดลงแต่ราคามันกลับไม่ดีขึ้นใช่ไหม มันก็ยังลดลงเรื่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมองว่ากลไกของตลาดเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับหรืออาจจะถูกประเทศผู้ใช้ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในประเทศผู้ใช้นะครับตลาดเนี่ยได้บิดเบือนราคาทำให้ราคาต่ำกว่าความเป็นจริงดังนั้นรัฐบาลเอง ต้องเข้ามาช่วยเหลือและดูแลในมาตรการระยะสั้น ในการสนับสนุนให้ไม่ให้ราคายางตกต่ำกว่านี้อันนี้เป็นความคิดนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะฮะเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่า จะลงไปเรื่อยๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสต็อกยางที่รัฐบาลถืออยู่ 200,000 ตันนะครับอันนี้อยากให้เกิดความชัดเจนนะฮะถ้าจะจริงๆแล้วก็ไม่ควรจะขาย ในระยะที่ราคาตกต่ำเป็นการซ้ำเติมตลาดนะครับแต่อาจจะมีความจำเป็นว่าต้องขายนะครับหรืออาจจะต้องเอาเงินมาใช้ผมก็คิดว่าน่าจะ รีบๆขายหรือกระทำให้เสร็จโดยเร็วไม่ทิ้งไม่ให้เป็น ข่าวที่กดดันราคาอยู่ทุกวันนะฮะก็บอกว่าจะขายก็ควรจะรีบๆขายให้เสร็จๆนะฮะ หรือไม่ก็ถ้าขาย ไม่ขายก็บอกว่าไม่ขายนะฮะให้มันเกิดความชัดเจนเพราะว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวเชิงลบต่อสภาพตลาดรวมนะครับซึ่งตอนนี้สภาพ ตลาดยางก็คงต้องการข่าวเชิงบวกบ้างนะครับเพื่อทำให้ราคามันอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นครับ
ค่ะแล้วในฐานะสมาคมยางพาราไทยอันนี้เรามีมาตรการยังไงบ้างที่จะช่วยเหลือชาวสวนยาง
มาตรการที่เราได้เข้า พูดคุยกับทางรัฐบาลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราเพิ่งมีรัฐบาลแล้วก็เพิ่งมีผู้รับผิดชอบในการดูแลเรื่องยางพาราก็ ยังไม่ถึงเดือนเองนะครับเพิ่งมีรัฐมนตรีช่วย ว่าการเกษตรซึ่งดูแลเรื่องยางโดยตรงนะครับเราอยู่ ในสภาพที่ค่อนข้างเป็นสุญญากาศนะครับก่อนหน้านั้น ก็มีปัญหาเรื่องข้าวนะครับปัญหาเรื่องการประท้วงอะไรแทบจะไม่มีใคร พูดถึงปัญหาเรื่องราคายางเลยซึ่งมันเกิดมาระยะเวลา 2-3 ปีแล้วแต่นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ว่ามีเจ้าภาพเป็นตัวเป็นตนนะครับและมีมาตรการออกมามาตรการของสมาคมยางพาราที่เข้าร่วมมือก็คือการให้ข้อมูลนะครับและการช่วยเหลือโดยระยะสั้นเนี่ยต้องจัดตั้งกองทุนรักษาเสถียรภาพราคายางหรือกองทุนพยุงราคานะครับซึ่งมีการต้องใช้เงินกองทุนนะครับในการ เข้าไปแทรกแซง เข้าไปพยุงราคาในตลาดล่วงหน้าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราควรจะตั้งมูลภัณฑ์กันชนยางซึ่งเราได้ยกเลิกไปเพราะเราเมื่อ15 ปีที่ผ่านมาตอนที่ราคายางดีเราคิดว่า มันไม่ได้ จะมีความจำเป็นต้องมีมูลภัณฑ์กันชนแล้วเราก็ไม่คาดคิดว่าราคายางจะตกมาขนาดนี้แต่ผมคิดว่าจุดนี้เราควรกลับมาตั้งมูลภัณฑ์กันชนยางหมายความว่า ซื้อยางพาราก็มาเก็บในระยะยาวนะครับโดยที่ไม่ได้ขายเข้าไปในตลาดซึ่งเมื่อราคายางเนี่ยมันผันผวนดีกลับไปที่ในราคาสูงก็ค่อยระบายยางนั้นออกไปครับ
ค่ะสำหรับแนวโน้มเรื่องยางพาราในอีก6 เดือนข้างหน้าตรงนี้ท่านมองว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและก็การช่วยเหลือต้องเป็นการช่วยเหลือในระยะสั้นด้วย และในระยะที่รวดเร็วและได้ผลที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือการที่เข้าไปดูแลเรื่องของราคาอย่างเดียวเพราะเกษตรกรเนี่ยท้ายสุดไม่ว่าจะมีโครงการหรือทำอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาต้องการให้ราคายางดีนะครับไม่ว่าจะไปทำเขาต้องการทำถนนต้องการทำยางล้อรถยนต์ต้องการทำอะไร หลายโครงการเป็นโครงการระยะยาวเกินไปแต่วิกฤตในปัจจุบันนี้เป็นวิกฤตในระยะสั้นซึ่งและความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับเลยคิดว่าเข้าไปดูแลเรื่องของราคาให้ทำยังไงให้ราคาเนี่ยหยุดลงแล้วก็มีเสถียรภาพในทางที่ดีขึ้นผมยังมองว่าราคาปัจจุบันนี้ก็ต่ำเกินไปนะครับ ในช่วง6 เดือนต่อไปเนี่ยคิดว่าราคายางน่าจะดีขึ้นแต่คงจะไม่ดีขึ้นมากจนเกินไปเพราะว่ายังเจอกับสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ซบเซาต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายของสภาพเศรษฐกิจโดยรวม